สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ได้รับพัสดุ ที่สั่งไว้เมื่อสองวันที่แล้ว นั่นก็คือสายกีตาร์ครับ สายกีตาร์ทั้งสองชุด สั่งจาก TikTok ลองดูเอาสายกีตาร์ที่ไม่แพง สายกีตาร์ราคาถูก วันนี้ก็จะมาแกะนะครับ ที่ผ่านมาก็ใช้สายกีตาร์ราคาไม่แพงแต่ก็ไม่ถูก ก็ถือว่าราคาก็พอใช้ได้ผ่านมานะ แต่วันนี้ลองสายกีตาร์ราคาถูกดู โอ้ มีของแถมด้วย คาโป้ครับ ก็แถมคาโป้มาให้ด้วย
มีปิ๊กสามอัน
แล้วก็บอกว่ามีปิ๊กด้วยไหน อ๋อ นี่ไงปิ๊ก
มันเป็นแบบไหนอะพลาสติกหรืออ่าน่าจะเป็นพลาสติกนะ
เป็นใช่พลาสติก อืม ก็โอเคนะ ปิ๊กก็ ตัวนี้มี ตัวนี้เขาไม่ได้บอกเบอร์ใช่ไหม
น่าจะเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยลองเทียบสายก็ได้ มันมีที่ห่อไหมอะ
เออลองดูสิว่ามันเป็นเบอร์อะไรตอนที่เราสั่งเขาไม่ได้บอกเบอร์
เบอร์เก้าค่ะ
เบอร์เก้าอ๋อ
น่าจะยี่ห้อยี่ห้อเดียวกันกับสองตัวนะ แต่อีกตัวหนึ่งไม่มีของแถม
ส่วนตัวนี้
กิฟสันเหมือนกัน
Gibson มันเป็นของ Gibson นะครับ นี่ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เห็นไหมเหมือนกัน
นี่ก็แถม pick เฮ้ย มี pick ด้วย แถม pick เหมือนกันตัวนี้ก็ เออ ดีว่ะ มีอะไรอีกหรือเปล่า <laughs> ดูของซ่อน อืม ไม่มีแล้ว สำหรับตัวนี้ก็แถม pick หนึ่ง หนึ่งอัน
สรุปแล้วมือกีตาร์วันตอนนี้มีปิ๊กกี่อันแล้วอะ
ตอนนี้มีอยู่เก้า มีเก้าอันละ
<laughs> เอาไปทำอะไรถมที่เหรอ
ไม่ ตามธรรมดาแล้ว มือกีตาร์อาชีพเขาจริงๆมีเยอะกว่านี้เยอะ อาจจะเป็นร้อยก็ได้
คาโป้เหมือนตัวที่พี่มีหรือเปล่า
อืม ไม่ ไม่ใช่ ไม่เหมือน ตัวตัวนั้นเป็น
อันไหน
เออ คล้ายๆกันแหละ แต่ก็ไม่เหมือนกัน
ตัวนี้มีคาโปสองตัว ปีกเก้าตัว
ไม่ pick มันเป็นของจานพื้น ไม่ใช่ของพี่ตอนนั้น
ปีกอันเป็นเหล็กอ่ะ
pick เป็นเหล็ก pick เป็นเหล็กมีสาม เดิมทีก็มีห้านั่นแหละ แต่แบ่งไป แบ่งให้จานพื้นไป
อันนี้ก็คือว่าได้เพิ่มมา
อืมจะ อือฮึ
เดี๋ยว
จะใส่ตัวไหนก่อนเนาะ
เดี๋ยวคลิปใส่สายกีตาร์เดี๋ยวจะให้เป็น อี พี สองแล้วกันนะคะ ในชาวใน TikTok ทุกท่าน
แล้วก็คอยฟังดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไงบ้าง
โอเค จบการรีวิว